ปีนี้จะทำความดีอยู่เป็นต้นมันจะเจือจุนไปถึงปีหน้าต่อต่อไปเรื่อยๆไป ชาตินี้มีอยู่ก็ชาติหน้าเหมือนกันนั่นเหมือนกัน ไม่มีอย่างอื่นนอกจากทำใจของเรานี่ให้สงบระงับ อดทน เมื่อถูกอารมณ์มาวุ่นวายมานิดนิดหน่อยหน่อยก็อดทนเอา นะ ไอ้ความโกรธก็ดีมันไม่โกรธอยู่ก็ตั้งปีก็ตั้งชาติเนาะ มันโกรธประเดี๋ยวประดาวก็ไม่ได้กินข้าวมันไม่กินข้าวก็หายแล้ว อันนี้ก็เหมือนกันฉันนั้นอย่าทำตามอารมณ์ของเจ้าของ ให้มองดูกันหน้ากันหลัง จะเป็นครูก็ดีจะเป็นนักเรียนก็ดี ลงในที่ละสูตรนั้นจะสามัคคีอยากจะเจริญปัญญามันจะเกิดขึ้นมา
อ๋อ
นี่การรักษาศีลนี้
อ๋อไปไปแสดงงานค่ะ
มันมีดีอย่างนี้ เรียกว่า
ใส่ลำทั้งขบวนน่ะเพื่อไปบูชาพระธาตุพนม เชิญด้านบนเลยครับ ดรสุทธิชัยสยามชาตินะครับ
พระเทวธรรมี ม้าเป็นเจ้าอาวาสวัดศรีอุบลรูปแรก
อาจารย์ประจำคณะศิลป และสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานี
ซึ่งท่านเป็นสิทธิวิหาริกของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้า
วันนี้เนี่ยก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่
ตอนเสด็จออก
ทัวร์เบิ่งลายผ้าเบิ่งก็แปลว่ามองนะครับ
ในสมัยสมเด็จพระนายาสังฆราช
มองลายนะครับแล้วก็ ตามรอยภูมิปัญญาเมืองอุบล
วัดศรีอุบลรัตนารามนี้เป็นสถานที่ประกอบพิธีถือน้ำพระพุทธสัตยา
นะครับเพราะว่าเมืองอุบลเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีความสำคัญ แล้วก็เรียกว่ามีการประยุกต์ลาย
และเป็นสถานที่ประกอบพิธีปลุกเสกน้ำพระรัฐาภิเษก
จากภาคกลางเนี่ยมาสู่อุบลนะครับ
ในงานพระราชพิธีบรมราชาภิเษกพระมหากษัตริย์
แล้วก็ที่เราต้องเริ่มพิพิธภัณฑ์นี้นะครับ เพราะว่า
และเป็นสถานที่บรรพชาของอดีตพระมหาเถระบูรพาจารย์ที่
เป็นจุดเดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเปิดแมสเพราะทุกคนสวมแล้ว ไม่งั้นเสียงเสียงจะไม่ออก
ด้วยคุณสมบัติสูงสุด
ก็ อย่างที่ดูตู้แรกคือผ้าลายอย่างนะครับ
พระบาทท่านพระ สวัสดิวิปัสสนาธุระ
อันนี้เนี่ยเป็นผ้าทรงของเจ้านาย
ผู้เป็นอ ที่
ทำไมที่นี่ถึงมีผ้าเจ้านาย
ชาวจังหวัดนนทบุรี และชาวอีสาน
กรุงเทพอยู่ที่นี่ได้ก็เพราะว่ากรมหลวงสรรพสิทธิ์นะครับ
ซึ่งมีเจ้าพระคุณพระวารีวิบูลปรมาจารย์ สิริจันโท
ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์ซึ่ง
จารย์ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์จิตโสอ้วน
มีอำนาจปกครองท่านมาประทับที่อุบลนะครับ เพราะฉะนั้นนี่
เจ้าพระคุณพระศาสนดิลก
จะเป็นผ้าทรงท่านอื่นไม่ได้เลย
ชิตเสโน เส
นอกจากกรมหลวงสรรพสิทธิ์นะครับเพราะโดยตำแหน่งแล้วเนี่ยผ้าเนี้ย
พระอาจารย์เสากันตะสีโล พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต
ถ้าไม่ได้รับพระราชทานเนี่ยจะมีไม่ได้
เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหามุนีวงศ์
นะครับ เพราะฉะนั้นแต่สิ่งที่
จันทปัตโท สนะ
ให้เห็นถึงความสัมพันธ์ระหว่างสยามกรุงเทพกับอุบลก็คือตัวลายตีนตวยซึ่งช่างทองอุบลเนี่ยนะครับ
เป็นต้น
หรือว่าเจ้านายอุบลเนี่ยได้นำลาย
ท่านผู้หญิงทุนโกสันวิทย์
กรวยเชิงของผ้าอยุธยาเนี่ยนะครับของราชสำนักรัตนโกสินทร์เนี่ย
รับเป็นเจ้าภาพบริจาคค่าสร้างพระอุโบสถหลังปัจจุบัน
มาประยุกต์ให้เป็นผ้าเป็นลายท้องถิ่นนะครับ
แทนหลังเก่าที่ทรุดโทรม พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี
เป็นการถอดลายที่ละเมียดละไมมาก เพราะฉะนั้นคำว่าตีนตวย
และสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชพระราชธิดาสมเด็จพระช่อฟ้าทรงพระลูกนิมิตพัทธสีมาพระอุโบสถเมื่อวันที่
ตวยก็มาจากกรวย นะครับก็คือตัวกรวยเชิงที่เป็นตัวย่อนะครับ อีกหลักฐานหนึ่งที่สำคัญก็คือ
ยี่สิบเก้ามีนาคม พุทธ
ตำนานนะครับเรื่องเล่าของเยียระบับลาวซึ่งอันโนนเนี่ย หาอะไรไม่ได้เนี่ย ผมก็มีข้อสันนิษฐานว่ามันน่าจะ ถ้าผ้าสวยในจังหวัดอุบลมันจะมีผ้าถมเกสร แบบนี้แบบเดียวที่สวยที่สุดซึ่งปัจจุบันก็บ้านคำปุนแล้วก็ไหมจันหอมเนี่ยฟื้นฟูทอขึ้นมาสำเร็จนะครับ ผ้าแบบนี้คล้ายกันเนี่ยพบที่ภาคใต้เหมือนกันนะครับแต่ว่าทางภาคใต้ยังไม่มีใครทอสำเร็จนะครับแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่ผ้าห่อคำพีนี้ช่วยชาวอุบลไว้มากคือเครือทิวเนี่ยมันเป็น ต้นฉบับต้นกำเนิดของอุบล แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปได้ดูผ้าสิ้นทิวที่วาดไว้ในตู้แก้วที่วัดทุ่งศรีเมืองนะครับมันจะเป็นหลักฐานชัดว่าที่อุบลเนี่ยนอกจากมีทอยังมีวาดไว้เป็นหลักฐานโบราณคดีไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นตัวงานของเกสรชิ้นนี้เนี่ย ผมเองก็ได้อะไรนะทำรวบรวมเป็นข้อสันนิษฐานว่าอันนี้น่าจะเป็นหมวดที่เป็นตำนานเยียระบับลาวที่ รอห้าเคย ชมไว้ว่าสวยกว่าเชียงใหม่ทหารนะครับ แล้วก็บางบางเมืองนะครับที่ที่จะมีได้ก็คือต้องมีเจ้านายไปประทับแล้วก็เป็นผ้าทรงแล้วท่านก็ เรียกว่า ถวายเป็นพุทธบูชาถือว่าเป็นบุญสูงสุดดีกว่าที่จะจะเผา นะครับก็อันนี้ก็ถือว่าเหลือรอดไว้แล้วลายที่อุบลได้มาเนี่ยสวยมากด้วยนะครับ คืออายุเนี่ยน่าน่าจะเหมือนว่าต้นรัตนะนะครับเพราะว่าท่านเป็นโอรสรัชกาลที่สี่นะครับอาจจะยาวไปกว่านั้น อีกอันหนึ่งที่เป็นผ้า เรียกว่าเป็นผ้าอะไร made in cat ก็คือผ้าทอภาษีนะครับก็คือผ้าปูมนะครับ ผ้าปูมเนี่ยนะครับจะเป็นช่างทอ สวัสดีครับจะเป็นผลงานช่างทอสายเขมรนะครับแต่ว่าอุบลเนี่ย ปัจจุบันอุบลมันเป็นอะไรเป็นไฮบริดระหว่าง ลาวใต้นะครับไม่ใช่อีสานใต้กับอีสานเหนือเพราะฉะนั้นเนี่ย ทางทักทักษะเนี่ยอย่างบ้านคำปูนเองเนี่ยก็จะสามารถทำผ้าปูมได้นะครับขณะเดียวกันก็ ผสมผสานเทคนิคขิดอะไรที่เป็นของลาวได้เช่นกันแล้วว่าแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือการที่อุบลได้เปรียบเมืองอื่นที่มีเจ้านายเนี่ยนะครับ ทำให้สามารถนำลาย ราชสำนักอย่างกรวยเชิงเนี่ยนะครับพัฒนาเป็นตีนกรวย ครับ อันนี้ก็อันนี้ก็จะเห็นว่าตัวเชิงขิดเล็กๆเนี่ยนะครับก็เป็นการพัฒนามาจากตัวลายที่มันเป็นขอบข้อแทงทองของผ้าปูนะครับ แล้วก็แม้กระทั่งตัว ตัวจบตัวนี้ก็ตามนะครับอันนี้เนี่ย ก็บ่งชี้ว่าทอที่อุบลนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่ามันไม่ได้มัดแบบผ้าปูนะครับแต่ว่าเป็นการเอาลายอยุธยาชิ้นนี้นะครับมาถอดให้เป็นลายเก็บตะกอขิดนะครับถือว่าช่างอุบลเนี่ยเป็นหัวพัฒนาเพราะว่าปกติจังหวัดอื่นเห็นเนี่ยไม่เอามาทำอะไรเลยนะครับ จังหวัดอุบลเนี่ยเห็นแล้วเนี่ยนำมาพัฒนาเนี่ยครับเห็นไหมครับกรวยแล้วก็ยังเป็นตัวลายตีนพระศรีผมคิดว่าผ้าเนี้ย อาจจะต้องกลับไปสำรวจว่า เจ้านายองค์ไหนที่ปีกระต่าย เพราะว่าเป็นลายกระต่าย นะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยลายนี้ยังไม่มีร้านไหนทอเลยนะครับ
เจอความร้อนมันจะหกมันจะ
เอ่อจะเป็นเชือกฟางแบบพิเศษที่ใช้สำหรับมัดหมี่อย่างเดียวใช่ครับผมแล้วเวลาก่อนมัดต้องขูดสีออกให้หมดนะครับ
ก็ว่า
คิดให้หมดใช่
แล้วเวลาเวลาย้อมออกมาแล้ว ใช้เชือกกล้วยมัดกับใช้เชือกมัดลายออกมาต่าง
ต่างไหมแม่ไม่ต่างไม่ต่าง
เหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยใช่ครับ
ไม่ซึมไม่อะไร
ไม่ซึมครับผม
คือก็จะขึ้นมาต้องมัด
นิ่มแล้วค่ะ ขูดให้นิ่มแล้วค่ะ เป็นเสา ตัดมาค่ะ
เรานี่ไม่ใช่ไม่ใช่เชือกที่เขาขายทั่วไป
ไม่ค่ะ
เออเหมือนเลยเนาะ
เออเราก็นึกว่าเชือกที่เขาไปผูกของ
อืม จะนิ่มกว่า
อันนี้เป็นฟืนครับฟืนไม่ได้แค่ผ้าเองเมื่อก่อนเป็นฟางไม้ครับไม้
ไปออกบูธค่ะออกบูธก็เลยยุ่งยุ่งยุ่ง
โอ้ข้างในมันคือข้างในนี่คือ
ไม่แม่เอาดามไว้ค่ะเพราะว่ากลัวมันจะเปื่อยเป็นหน้าก็เลยเก็บไว้
ตัวนี้ก็เรียกว่าตัวตัว support
ใช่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 ค่ะ ค่ะอย่างนี้ก็เป็นพวกไอ้ เอ่ออันนี้ก็สี่แห่ร้อยปีแล้วก็พวกเขาเรียกอะไรอาจารย์ผ้าวา ผ้าวานี่ของคุณตาคุณตาคุณตาหนูเสียร้อยหกปีค่ะอันนี้ของคุณตา
อันนี้ก็
ผ้าวา
เป็นโจงกระเบน
ลูกโจงได้แล้วก็
ก็ ยาวยาว